ปรากฏว่าครึ่งแรกเกาหลีใต้เต็งแชมป์ของรายการเป็นฝ่ายพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่จอร์แดน แต่โอกาสเข้าจบสกอร์ในครึ่งแรกของเกาหลีใต้มีเพียง สี่ ครั้งเท่านั้น ส่วนจอร์แดนถึงแม้จะมีอัตราการครองบอลที่น้อยกว่าแต่มีโอกาสเข้าจบสกอร์มากถึง สิบสอง ครั้ง จบครึ่งแรกเกาหลีใต้เสมอจอร์แดน ศูนย์ต่อศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังได้ไม่ถึง สิบ นาที นาที ห้าสิบสาม จอร์แดนทำช็อกมาได้ประตูขึ้นนำเกาหลีใต้ หนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นยังไม่พอจอร์แดนมาบวกเพิ่มประตูที่สองนำห่างเกาหลีใต้ สองต่อศูนย์ จากจังหวะยิงไกลอย่างสุดเฉียบของ เอ แอล แทมมริในนาที หกสิบหก จบเกมทีมชาติเกาหลีใต้เบอร์ท็อปของทวีปเอเชียพลิกพ่ายจอร์แดนทีมอันดับ แปดสิบเจ็ด ของโลกไป ศูนย์ต่อสอง ส่งผลให้เกาหลีใต้เต็งแชมป์ของรายการร่วงตกรอบ ส่วนจอร์แดนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างอิหร่าน หรือเจ้าภาพกาตาร์ ทีมจอร์แดนประสบความสำเร็จได้ด้วยผู้จัดการทีมที่ดีที่ทั้งฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเขาคือฮุเซน อามันทา ต้องยอมรับสิครับว่าเขาเก่งจริงหรือว่าจะเป็นเพจวิจารณ์ฟุตบอลทางฝั่งของไทย ก็ไม่เคยมีใครกล่าวถึงเขาเลยมองข้ามเขาไปหมัด และทุกวันนี้พิสูจน์แล้วว่าเขา the best ยอดกุนซือสมองเพชรนำพาทีมฟุตบอลจอนเข้าชิงชนะเลิศและจากการดูฟอร์มแล้วฟอร์มแชมป์ฟุตบอลเอเชียนคัพจอร์แดนมาไกลกว่าจะคิดด้วยมันสมองของยอดกุนซือที่ชื่อฮุเซน อามันทาพิสูจน์แล้ว ด้วยผลงานปัจจุบันฮูเซนเป็นที่รักของชาวจอร์แดน ประวัติการเล่นฟุตบอล แอมยูเธอเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับสโมสร รอเจอร์คสบองเคอร์ในโมร็อกโก เขาย้ายไปเล่นให้กับสโมสรวิเดคสบองเคอร์ในโมร็อกโก เขาย้ายไปเล่นให้กับสโมสร เอฟ เอ อาร์ บอในโมร็อกโก เขาย้ายไปเล่นให้กับสโมสร เอ แอล ดับเบิลยู เอ เอช ดี เอ ในซีเรีย เขาย้ายไปเล่นให้กับสโมสร เอ แอล ไอ ที ที ไอ เอช เอ ดี เลโปในซีเรีย เขาย้ายไปเล่นให้กับสโมสร เอ แอล เค เอ ไอ เอ็ม เอ เอช ในซีเรีย เขาย้ายไปเล่นให้กับสโมสร เอ แอล เอฟ เอ ไอ เอส เอ แอล วาย ในจอร์แดน เขาย้ายไปเล่นให้กับสโมสร เอ แอล ไอ เอ เอ็ม ที เอช เอ ในจอร์แดน เขาเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพในปี สองพัน แล้วหันมาเป็นโค้ชผู้จัดการทีมฟุตบอลตั้งแต่นั้นมา เขารับตำแหน่งผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติโมร็อกโกในปี สองพันสิบสี่ เขานำทีมโมร็อกโกคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นแชมเปี้ยนชิพสองสมัย สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ เขานำทีมโมร็อกโกผ่านเข้ารอบสุดท้ายของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เขารับตำแหน่งผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติจอร์แดนในปี สองพันยี่สิบสาม ความสำเร็จ เอ็ม โอ ยู เธอเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ในภูมิภาคตะวันออกกลาง และตอนนี้เขาได้นำพาทีมจอร์แดนเข้ารอบชิงชนะเลิศและฟุตบอลเอเชียนคัพติดตามทีมจอร์แดนต่อไปขอยอมรับฮุเซนอามาทาคุณเก่งจริง